โอ้ยโยโกเซมัส นะคะ วันนี้เราจะกลับเราจะทำฟันนะคะ ก็คือวันนี้วันที่9เดือน5ปี2025หลังจากที่ฝนตกที่เจแปน ตก ประมาณ 3 วันติดต่อกันนะคะ แล้วก็ตกรุนแรงด้วย ก็คือ ดอกไม้ไม่มีให้ดูแล้วนะคะ ดอกไม้ไม่มีให้ดูแล้ว ก็มาดูเฉยๆว่าเขาจะจบสิ้นแล้วก็จะพามาดู เดี๋ยวจะพาขี่จักรยานดูนะคะ ไปเดี๋ยวพาขี่จักรยานดู แต่ที่มาครั้งที่แล้วเขาจะเยอะนะคะ ตอนนี้ <laughs> ก็คือพอโดนฝนแล้วเขาก็จะ ร่วงแล้วนะคะ คือความสวยงามเขา จะคล้ายๆกับดอกซากุระ เพราะถนนตรงนี้คือถนนดูซากุระทั้งหมดเลยนะคะ เขาเรียกซากุระกาว่าฝั่งนู้นด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนฤดู โน ที่ยังไม่ได้เป็นเขาเรียกนะคะ ที่เป็นดอกซากุระคนจะเยอะมากนะคะ จบวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ